คุณตำรวจนะครับเขาก็ ไปรวบนะคุณตั๊กแล้วก็คุณเบียร์ไปที่กองปราบตอนนี้ก็กำลังให้ปากคำอยู่นะกำลังมีการสอบสวนให้ปากคำนะแล้วก็ตำรวจก็มีแจ้งข้อกล่าวหาไป ซึ่งตำรวจก็ไปค้นบ้านค้นอะไรต่างๆวันนี้ก็เจอ อาวุธปืน4กระบอกเป็นปืนมีทะเบียนนะคะ4กระบอกคุณนา หรือว่านี่จะเป็น Mr. and Mrs. Smith หรือเปล่ามีปืนนะคะ อย่านะคะแต่ว่าเอาไว้ได้ป้องกันตัวเธอหรือจะเป็นสายลับ FBI แฝงตัวมา <laughs> ไม่ใช่เขาขายทอง <laughs> อาจจะต้องมีเอาไว้ป้องกันนะคะเผื่อใครมาปล้นบ้านเขาพอร่ำรวยรวยแม้มีเงินเป็นตั้งๆไม่มีอาวุธได้ยังไงล่ะ ป๋าเบียร์เขาก็พกอยู่ลำหนึ่งลำใหญ่ๆหน่อยแม่นึกออกไหมล่ะใส่ <laughs> ลำใหญ่ๆมาหนึ่งลำแต่อาจจะไม่พอต้องมีปืนจริงๆอีก4กระบอกนะคะแต่เป็นปืนมีทะเบียนแต่มีข้อมูลมากมายจากตำรวจแต่ตำรวจเปิดเผยไม่ได้ ตำรวจเปิดเผยไม่ได้นะก็เดี๋ยวลองดูว่าตกลงแล้ว คดีมันจะเป็นยังไงต่อนะสำหรับมหากาพย์นะคะ